สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ เคเลิฟโฟน รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในตัวสินค้าที่ผมว่าแม่ค้าพ่อค้าทุกท่านที่กำลังมองหาในการขายแบบออนไลน์ หรือว่าการแบบ ส่งถึงหน้าบ้านนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวในตัวเครื่องปริ้น peripage นะครับรุ่นตัว mini a6 นะฮะตัวนี้เนาะ นะฮะ ไซส์กระทัดรัดนะครับผมไซส์ประมาณฝ่ามือเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะฮะที่กำลังมองหาตัวเครื่องปริ้นแบบพกพานะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ อ่าตัวนี้ใช้งานสะดวกง่าย ไม่ต้องอ่าต่อคอมต่ออะไรให้ให้มันยุ่งยากนะครับแค่เราโหลดแอปพลิเคชันตัว peripage เข้ามาในมือถือนะฮะ ผมจะมาแกะดูข้างในกล่องว่าเขาแถมอะไรกันมาบ้างนะครับ หนึ่งเลยเราเปิดฝามาเราจะเจอตัวเครื่องปริ้นนะฮะก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เนาะ นะฮะ เป็นรูปหมีนะครับน่ารักน่ารักนะฮะ ด้านบนก็จะมีตัว ปิดเปิดนะครับเห็นไหมฮะปิดเปิดตรงนี้ อ่า ด้านข้างนะฮะก็จะเป็นรูชาร์จนะครับผม เป็นหัวไมโครนะฮะ นะครับผม แล้วก็จะแถมตัวสายชาร์จ อ่า ยู เอส บี ไมโครให้นะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับอีกหนึ่งเส้นเนาะ สายไม่ได้ยาวมากนะครับประมาณยี่สิบห้าเซนนะฮะ แล้วก็คู่มือการใช้งานกับการโหลดแอปพลิเคชันมานะครับหรือว่าการเปลี่ยนตัวกระดาษปรินเตอร์นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ โอเค ส่วนตัวปรินเตอร์เนี้ยถ้าแกะมาแล้วตัวในปรินเตอร์ เขาจะแถมเป็นตัวกระดาษธรรมดาให้นะฮะเป็นกระดาษขาวธรรมดานะครับผมไว้ปริ้นซับครั้งแรกเนาะแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่สั่งซื้อตามเพจหรือว่ามาช็อปหน้าร้านนะครับทางร้านเราจะแถมเป็น แผ่นปริ้นแบบสติกเกอร์นะครับกันน้ำตัวนี้ให้ไปสาม สามม้วนเลยนะครับตัวนี้ให้ไปสามม้วนเลยเนาะ ตัวนี้ให้ไปฟรีนะครับสำหรับลูกค้านะฮะ ก็การใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีเชื่อมต่อกับการใช้งาน ท้ายๆคลิปนะครับผม ส่วนราคาตัวนี้เนาะก็จะอยู่ในเรทราคาไม่แพงมากนะครับสามารถจับต้องได้ง่ายนะฮะในราคาที่ทางร้านเพจเราตั้งไว้นะครับจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับประกันเจ็ดวันนะฮะเจ็ดวันตัวนี้ถ้าลูกค้ามีปัญหาภายในเจ็ดวัน สามารถมานำมาเปลี่ยนหน้าร้านได้เลยนะครับได้ตัวใหม่กลับไปอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนตัวนี้เขาจะมีให้มาทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับตัวที่ผมแกะเพิ่งแกะเมื่อกี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้นะครับน่ารักนะครับแล้วก็จะมี สีฟ้า นะครับสีฟ้า เห็นไหมครับอ่าสีฟ้า สีชมพูนะครับสำหรับผู้หญิงที่ชอบเนาะสีชมพูก็มีนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีขาวนะครับโอเคครับเรามาสอนวิธีการติดตั้งและการเชื่อมต่อตัวปรินเตอร์นะครับขั้นตอนแรกนะครับเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นระบบ อ่า iOS ก็จะเป็น App Store นะฮะ ก็พิมพ์ search เข้าไปเลยนะครับตามชื่อของตัว รุ่นนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นมาบรรทัดแรกเลยนะครับเรากดเข้าไป โอเคก็จะเป็นหน้าตาหน้าแอปจะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นตัว P สีเขียวเป็นรูปหมีนะครับตอนนี้ผมได้ทำการติดตั้งละ ครับเข้ามาหน้าแรกก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับผม การจะเชื่อมต่อนะครับเราต้องเปิดสัญญาณตัวระบบบลูทูธในโทรศัพท์ด้วยนะฮะ แบบนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็มาเปิดตัวเครื่องนะครับจะมีปุ่มด้านบนใสๆตรงนี้ให้เรากดแช่ อ่าก็ไฟก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ และตัวเครื่องก็จะทำงานแบบนี้เนาะ ให้เราเนี่ยกดด้านบนลูกศรขวามือนะครับ เป็นการเชื่อมต่อตัว เครื่องปริ้นนะครับผม ตัวนี้ผมได้เชื่อมต่อไว้แล้วเนาะ โอเคขั้นตอนต่อมาถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะใช้รูปภาพ ข้อความหรือว่าเป็นแบบสแกนนะครับก็สามารถเลือกได้เลยครับตามโหมดที่เราต้องการเนาะอย่างเช่นวันนี้ผมจะลองใช้แบบ ไงดีข้อความ แล้วก็เลือกเป็นสมมุตินะครับ สวัสดี โอเค พิมพ์ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับสวัสดีแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็กด ด้านบนขวามือสุดนะครับที่เป็นรูปปริ้นนะครับผมแล้วก็กดไปหนึ่งครั้ง รอให้ตัวแอปประมวลผลนะครับ กดด้านล่างตรงนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกขนาดความเข้มของตัวตัวอักษรนะครับว่าจะเอาจางปานกลางหรือเข้มนะครับสมมติผมเลือกเข้มเนาะกดปริ้น นะครับ อ่าพอดีเมื่อกี้ผมพิมพ์ไม่หมดเนาะผมใช้ตัว Siri ในการพิมพ์นะครับมันเลยขึ้นมาประมาณนี้ถ้าอยากให้ตรงสื่อครบให้เราพิมพ์ทุกคำทุกประโยคทุกตัวอักษรนะครับผม แค่นี้เป็นการเสร็จครับ โอเคนะครับผมก็ได้สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นไปแล้วเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่สนใจตัวปรินเตอร์ตัวนี้เนาะทางหน้าร้านเราก็จะมีจำหน่ายนะครับจะมีทั้งจำหน่ายที่หน้าร้านนะครับร้าน K Love Phone นะครับหรือถ้าไม่สะดวกที่จะมาซื้อทางหน้าร้านเนาะก็จะมี สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Shopee อ่า ไอ ดี Line นะครับ K Love Phone ไม่ต้องเว้นวรรคเนาะคำว่า K Love Phone นะครับทางหน้าร้านเราก็จะจัดส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะฮะส่วนคลิปต่อไปเราจะมีอะไรมารีวิวใหม่ๆก็อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้เราและทีมงานเพื่อจะมาเสนอสินค้าใหม่ๆให้ ลูกค้าได้มารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ